อ่า <laughs> อะไรเนี่ย ฉลาม เทศบาลเมืองชลบุรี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  บ้านเกิดผมเองนะ แต่ว่าอยู่สัตหีบนะครับ แต่ว่าผมไปโตที่มุกดาหารนะครับ ถือว่าเป็นคนชลนั่นแหละ แต่ว่า ไปอยู่มุกดาหารนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเลย เลยกลายเป็นหมอลำนะ <laughs> เป็นอีสานไปเลยครับ แต่คุณพ่อก็เป็นอีสานหรอวะ พ่ออุดรครับผม อุดรหนองวัวซอ โอ้โห โค้งเยอะเหลือเกิน อะไรเนี่ย ควาย บัฟฟาโล ควายเอ้ย <laughs>